ชัดแล้วสปก. 4-01 เปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินครับ แต่คาดว่าน่าจะเปลี่ยนแค่ชื่อว่าโฉนด แต่เนื้อในครับตัวตนที่แท้จริงน่าจะเป็นหนังสืออนุญาต เพราะอะไรครับเหตุผลนี้ครับ 1ครับวันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2566 มีการประชุมครั้งที่ 1/66 เรื่องขับเคลื่อนคณะทำงานปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบเพื่อดำเนินการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม การปรับแก้ระเบียบเนี่ยก็คือเป็นการปลดล็อกกฎหมายลูกใช่ไหมครับ แต่ กฎหมายแม่ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็คือมาตรา 39 พรบปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พ.ศ. 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติมปี 32 ครับ ที่ดินที่บุคคลใดได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินครับไม่ว่าได้มาฟรีหรือเสียเงินก็ตามเนี่ย จะทำการแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ไปยังบุคคลอื่นไม่ได้เว้นแต่ตกทอดทางทายาทโดยธรรม ตัวนี้คือปัญหาที่แท้จริงครับตัวนี้ไม่ได้แก้กฎหมายแม่เพราะฉะนั้นไปปลดล็อกกฎหมายลูกเพราะฉะนั้นอาจจะเหมือนโฉนดชุมชนครับโฉนดแค่ชื่อ เนื้อในตัวตนก็คือหนังสืออนุญาตหนังสือรับรองสิทธิ์ที่รัฐ รับรองสิทธิ์ให้ชาวบ้านแถวช่องเราเข้าทำกินนั่นแหละครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณสมบัติ นะครับเรื่องคุณสมบัติเนี่ย ยังเหมือนเดิมครับ เป็นเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก นะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ กรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองยังเป็นของสปก.นะครับ ชาวบ้านชาวช่องหรือผู้มีชื่อเนี่ยก็เข้าทำกินหรืออยู่อาศัยโดยอาศัยสิทธิ์ ของสปก.เพราะฉะนั้นผมจึงในมุมมองของผมผมจึงว่า มันคือหนังสืออนุญาตเหมือนเดิมนะครับตัวตนที่แท้จริงของมันอาจจะไปเพิ่มเติมโน่นนี่นั่น ตามระเบียบที่มีการปรับแก้ต้องดูว่า ระเบียบ มีการปรับแก้เกี่ยวกับประเด็นนี้เขาจะเขียนว่ายังไงครับมันอาจจะไปขัดหรือแย้งกับมาตรา 39 หรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าคิดเป็นอย่างยิ่งเพราะ กฎหมายลูก นะครับสักต่ำกว่าก็คือระเบียบเนี่ย ถ้าจะไปแก้ไขให้มันผิดเพี้ยนไปจากกฎหมายแม่เนี่ยมันก็จะเป็นการ ขัดหรือแย้งกับพรบปฏิรูปตัวนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจต้องดูว่าเสด็จน้ำแล้วเนี่ย เขาจะเขียนว่ายังไงนะครับสำหรับ ประเด็นเรื่องการออกโฉนดที่ดินนะครับเพื่อเกษตรกรรม